สำหรับทิศทางราคาทองคำในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ ต้องบอกว่าเราเริ่มเห็นการ rebound หรือการฟื้นตัวกลับของตัวราคาทองคำได้บ้าง หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาทองคำทิ้งตัวหรือปรับฐานลงมาค่อนข้างแรงนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยทองคำมีการขยับและก็มีการปรับตัวขึ้นมาในรูปแบบของ Technical Rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นในระยะสั้น หลังจากราคาทิ้งตัวลงแรงครับ แต่การปรับตัวขึ้นของทองคำต้องบอกว่ายังคงเป็นไปอย่างจำกัดนะครับ เนื่องจากนักลงทุนเนี่ยรอดูการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งจะทราบผลในกลางดึกของคืนวันพุธนี้ครับ ทั้งนี้การประชุมดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญกับการคาดการณ์แนวโน้มของทองคำในระดับถัดไปนะครับ เพราะว่าเฟดจะมีการเปิดเผยตัวรายงานการประชุม รวมทั้งการคาดการณ์สรุปภาวะเศรษฐกิจ หรือเราเรียกกันว่า Economic Projection นะครับ ซึ่งมีการบ่งชี้ถึงตัว จี ดี พี อัตราการว่างงานแล้วก็อัตราเงินเฟ้อนะครับ รวมทั้ง Fed Fund Rate ก็คือการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐในปีนี้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยนักลงทุนมุ่งความสนใจไปที่ Fed Fund Rate หรือว่า dot plot นะครับ ว่าบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดจะมีการส่งสัญญาณต่อแนวโน้มทิศทางอัตราดอกเบี้ยในฝั่งสหรัฐ มีการปรับลดดอกเบี้ยลงในปีนี้มากน้อยแค่ไหน รายงานการประชุมหรือ paper ตัว Fed Fund Rate ครั้งก่อนหน้านะครับ มีการบ่งชี้ว่าเฟดจะมีการปรับลดดอกเบี้ยลง สาม ครั้ง แต่ณปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดมีการออกมาส่งสัญญาณถึงภาวะเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้นะครับ ทำให้ตลาดมีการประเมินครับว่า Fed Fund Rate อาจจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยเหลือเพียงแค่ สอง ครั้ง หรือเพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นครับ ถ้ามีการส่งสัญญาณในลักษณะดังกล่าวจริง เรามองว่าเป็นปัจจัยลบกดดันต่อราคาทองคำนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่เฟดมีการส่งสัญญาณว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง สอง ครั้งนะครับ วาย แอล จี มองว่าปัจจัยดังกล่าวทองคำซึมซับหรือปรับตัวลงมาแล้วในระดับหนึ่ง ก็มองว่าอาจจะไม่ได้ลงต่อหรือลงลึกไปมากกว่าระดับปัจจุบันมากนักนะครับ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเกิดมีการส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเหลือเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นจากสามครั้งนะครับ ราคาทองคำเนี่ยอาจมีโอกาสอ่อนตัวหรือปรับฐานลงต่อจากระดับณปัจจุบันครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยยังทำให้นักลงทุนในฝั่งทองคำยังคงเพิ่มความระมัดระวังในส่วนของการไล่ซื้อหรือการสะสมทองคำในช่วงสั้นนะครับเพราะว่าผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะส่งผลหรือสร้างความผันผวนต่อราคาทองคำในช่วงการประชุมได้ครับนอกจากนี้เนี่ยนักลงทุนยังจับตาดู จี ดี พี และตัวเลขเงินเฟ้อรวมทั้งอัตราการว่างงานในปีนี้ที่เฟดจะออกมาในรูปแบบของ paper ด้วยนะครับว่าจะส่งผลต่อการเติบโตหรือการคาดการณ์ของเศรษฐกิจสหรัฐในปีนี้อย่างไรถ้าตัวเลขชุดดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณของความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับเรามองว่าปัจจัยดังกล่าวจะกลับมากดดันทองคำถ้าตัวเลขชุดดังกล่าวนะครับมีการสะท้อนให้เห็นถึงภาพโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ย่ำแย่นะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาดันหรือหนุนให้ราคาทองคำเกิดจังหวะของการเด้งกลับหรือการ rebound กลับได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะต้องจับตาผลการประชุมรวมทั้งถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดและประธานเฟดคุณโจโรมพาวเวลนะครับซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยที่ยากต่อการคาดการณ์มากๆทั้งนี้เนี่ยถ้าดูรูปแบบของการแกว่งตัวหรือการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำนะครับหลังจากราคา panic sell หรือมีการทิ้งตัวลงมา วาย แอล จี ประเมินครับว่าการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับของตัวราคาทองคำถ้ายังไม่ผ่าน สองพันสามร้อยยี่สิบสาม สองพันสามร้อยสามสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวต้านย่อยหรือเป็นแนวต้านแรกนะครับราคาทองคำเนี่ยถูกประเมินว่าเป็นแค่ technical rebound หรือพูดง่ายๆว่าผลการประชุมของเฟดถ้าไม่ได้มีอะไรมาเป็นบวกดันให้ทองคำผ่านแนวต้านระดับดังกล่าวได้ก็อาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงต่อของราคาทองคำครับแต่ถ้าผลการประชุมเป็นบวกกับทองคำจริงๆนะครับเรามองว่าทองคำยังมีโอกาสขยับและปรับตัวขึ้นต่อหาต้านถัดไปโซน สองพันสามร้อยห้าสิบสอง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าผลการประชุมของเฟดเป็นลบหรือเกิดกดดันราคาทองคำค่อนข้างมากจนหลุดรับแรก สองพันสองร้อยแปดสิบหก สองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสไหลลงต่อหรือซึมลงต่อได้ค่อนข้างลึกเนื่องจากระดับแนวรับถัดไปเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีแนวรับที่สำคัญค่อนข้างน้อยนะครับมีแค่แนวรับย่อยเท่านั้น ดังนั้นการเข้าเสี่ยงซื้อถือว่าเป็นการเข้าสะสมหรือเสี่ยงซื้อมากๆก่อนที่จะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐจึงค่อนข้างมีความเสี่ยงครับอย่างไรก็ตามนะครับเรามองว่าหากราคาเกิดหลุด สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับราคาเนี่ยมีโอกาส panic sell หรือทิ้งตัวลงไปต่อได้ลึกๆถึงระดับ สอง พันสองร้อยยี่สิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็น low หรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนเมษายนนะครับแต่กรณีดังกล่าวจะเกิดขึ้นได้เนี่ยเรามองครับว่าเฟดจะต้องมีการประกาศ Fed Funds Rate หรือว่าตัว dot plot บ่งชี้นะครับว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่หนึ่งครั้งในปีนี้เท่านั้นแล้วก็จะต้องมีการเปิดเผย Economic Projection ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณของการขยายตัวหรือเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับก็พูดง่ายๆครับว่าอาจจะเห็น จี ดี พี โตตัวเลขตลาดแรงงานมีความแข็งแกร่งหรืออัตราการว่างงานลดลงนะครับซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าถ้าฟังจากซุ้มเสียงหรือท่าทีของประธานเฟดและเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านก่อนหน้านี้ก็มีการส่งสัญญาณชัดเจนว่าอยากจะให้ตรึงดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไปจนกว่าเงินเฟ้อจะลงมาสู่เป้าหมายที่เฟดกำหนดไว้หรือเจ้าหน้าที่เฟดบางท่านสนับสนุนให้เฟดมีการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยเลยต้องรอลุ้นหรือรอดูครับว่าผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐจะมีทิศทางหรือมีโมเมนตัมต่อแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในช่วงนี้อย่างไรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนอกเหนือจากการเปิดเผยผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับซึ่งเราจะทราบกันในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนโยบายประมาณตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทยซึ่งคาดการณ์ว่าจะตรึงดอกเบี้ยเอาไว้ที่ระดับเดิมนะครับแล้วก็ประมาณตีหนึ่งครึ่งเนี่ยจะเห็นในส่วนของการกล่าวถ้อยแถลงของประธานเฟดคุณโจโรมพาวเวลแล้วนะครับในส่วนของหัวค่ำคืนนี้นะครับจะมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อนะครับและเฟดก็จะใช้ตัวเลขเงินเฟ้อชุดดังกล่าวเนี่ยในการพิจารณาปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยก็อาจจะมีการส่งผลต่อการเคลื่อนไหวหรือการแกว่งตัวของตัวราคาทองคำได้เช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้มีการคาดการณ์ว่าตัวเลขเงินเฟ้อพื้นฐานหรือ Core ซี พี ไอ เทียบ Year on Year นะครับน่าจะมีสัญญาณของการลดระดับลงจาก สามจุดหก หรือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์จริงเรามองว่าจะเป็นปัจจัยบวกดันให้ทองคำ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านอย่างน้อยๆเนี่ยอาจจะได้เห็น สองพันสามร้อยยี่สิบสาม สองพันสามร้อยสามสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ระดับดังกล่าวเนี่ยถ้าใครมีกำไรอยู่อยากจะให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับแล้วก็ไปรอรุ้นผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามนะครับถ้าผลการเปิดเผยตัวเลข ซี พี ไอ ออกมาเป็นลบก็ใครจะเข้าซื้อไปรอซื้อใกล้ๆกับแนวรับ สองพันสองร้อยแปดสิบหก เป็นโลสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นระดับต่ำสุดของทองคำเดือนมิถุนายนหรือเดือนนี้ด้วยนะครับแล้วก็ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะเป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับถ้าไม่หลุดเนี่ยหรือผลการประชุมของเฟดไม่ได้เป็นลบมากนักก็น่าจะเห็นจังหวะของการฟื้นตัวกลับหรือการเด้งกลับของตัวราคาทองคำได้นะครับอย่างไรก็ตามสำหรับนักลงทุนที่เป็นทองไทยนะครับวันนี้จะมีการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับตลาดมีการคาดการณ์ว่ากนง.จะมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับเดิมคือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินบาทมีภาพหรือมีโมเมนตัมของการแข็งค่าได้ครับทั้งนี้เนี่ยทิศทางนโยบายการเงินของกนง.ที่มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยในวันนี้นะครับอยากจะให้นักลงทุนจับตาดูว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินจะมีการแสดงท่าทีหรือมุมมองปรับเปลี่ยนการคาดการณ์เศรษฐกิจของไทยในปีนี้เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเพราะว่าหากมีการปรับเปลี่ยนการคาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจของไทยในปีนี้อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลต่อทิศทางค่าเงินบาทได้เหมือนกันนะครับในกรณีของการปรับลดการคาดการณ์การขยายตัวหรือ จี ดี พี ในปีนี้ลงนะครับรวมทั้งหากมีการส่งสัญญาณในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในอนาคตหากมองว่า จี ดี พี มีสัญญาณของการชะลอตัวหรือ drop ตัวลงนะครับภาพหรือปัจจัยดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาทำให้บาทมีสัญญาณของการอ่อนค่าหรือมีการเด้งกลับในช่วงสั้นได้ครับแต่ถ้ากนง.มีมุมมองต่อเศรษฐกิจไทยไม่ได้แย่นักแล้วก็ยังคงส่งสัญญาณเกี่ยวกับการตรึงดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไป เพื่อมองว่าเป็นการรักษาเสถียรภาพนะครับ รวมทั้งมองว่าการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้ส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจของไทยภาพดังกล่าวเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้เงินบาทกลับไปมีสัญญาณของการแข็งค่าแล้วก็อาจกลับมากดดันในส่วนของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ในประเทศได้เหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราแนะนำจับตาดูทองไทยจะมีแนวต้านที่ระดับ สี่หมื่นห้าร้อย ถึงระดับ สี่หมื่นหกร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับเป็นแนวต้านแรกถ้าทองขยับหรือปรับตัวขึ้นไม่ผ่านระดับดังกล่าวอาจจะแบ่งขายออกมาก่อนทั้งนี้เนี่ยช่วงที่ผ่านมาหรือช่วงต้นสัปดาห์ที่เห็นนะครับเราเห็นเงินบาทมีสัญญาณของการอ่อนค่าหรือมีสัญญาณของการขยับขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งดังนั้นผลการประชุมของกนง.เนี่ยถูกมองหรือถูกประเมินว่าอาจจะทำให้ค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าหรือขยับขึ้นต่อได้ไม่มากนักนะครับถ้าทองไทยไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นมาชนแนวต้านหรือติดระดับดังกล่าวแล้วยัง ไม่ผ่านอาจจะแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงเพื่อรอดูผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐอีกครั้งหนึ่งครับในส่วนของกรอบแนวรับด้านล่างนะครับถ้าอยากจะเข้าซื้อทองเนี่ยเรามองว่าในโซนระดับ สามหมื่นเก้าพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำสามารถใช้แนวรับระดับดังกล่าวเนี่ยในส่วนของการเข้าซื้อหรือเข้าเก็บทองคำได้ก่อนที่จะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับแต่ว่าถ้าทองเกิดหลุด สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไม่แนะนำให้ทำการเข้าซื้อหรือซื้อถัวตามแนวรับต่างๆนะครับอาจจะ stop loss หรือตัดขาดทุนสำหรับนักลงทุนที่มีการถือครองทองคำเอาไว้เพราะราคาอาจจะอ่อนตัวหรือปรับฐานลงต่อได้ก็อาจจะต้องรอดูการสร้างฐานหรือการทรงตัวของราคาทองคำอีกครั้งนะครับทางนี้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของค่าเงินบาทที่เริ่มกลับมามีสัญญาณหรือมีโมเมนตัมที่กลับมาแข็งค่าเอ่อเปลี่ยนแปลงไปจากช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้ทองในประเทศเนี่ยอาจมีโอกาสขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ในระดับที่น้อยกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับในขณะที่จังหวะที่ทองในประเทศอ่อนตัวหรือปรับฐานลงก็มีโอกาสอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงได้ในระดับที่มากกว่าเพราะว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของค่าเงินบาทเนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการอ่อนค่าในระดับจำกัดและเริ่มมีสัญญาณของการกลับมาแข็งค่าในทิศทางที่ชัดเจนมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับดังนั้นก็อาจจะต้องพิจารณาค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนในช่วงนี้ด้วยครับทั้งนี้นะครับถ้านักลงทุนท่านใดอยากจะ go inter ไปลงทุนในตลาด ซี เอ็ม อี นะครับ วาย แอล จี Bullion and Future เนี่ยมีโปรแกรม Trading View นะครับให้นักลงทุนสามารถดูกราฟราคาแบบเรียลไทม์แล้วก็สามารถส่งคำสั่งซื้อขายผ่านโปรแกรมดังกล่าวได้เลยนะครับถ้านักลงทุนท่านใดเนี่ยสนใจก็ติดต่อมาที่ วาย แอล จี Bullion and Future ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ